เอาละครับผมค่ะสวัสดีผู้ชมทุกท่านนะครับ กลับมาอยู่เกม Dragon Ball Dokkan Battle กันอีกเช่นเคยนะครับผมแล้วก็มาอยู่กันในด่าน Infinite Dragon Ball History นะครับผมที่เพิ่ม mission ใหม่มานะ อย่างที่บอกไปนะว่ามันปกติมันน่าจะมีแบบบังคับให้เล่น Under Special Con เนี่ยในภายใต้เงื่อนไขทีมเนี่ยสักประมาณ สอง ทีมนะฮะแต่ว่าครั้งนี้แล้วมันมีทีมเดียวตอนนี้เพิ่งจะเพิ่มมาอีกทีมหนึ่งนะฮะนั่นก็คือ cat ใหม่นะครับ entrusted will สาม ตัวนะครับบวกกับอันที่แล้วก็คือ Bond of Master and Disciple ก็เป็นสอง cat พอดีนะครับผมซึ่งสามารถจัดทีมที่เอามาเล่นในด่านนี้ได้ค่อนข้างง่ายมากทีเดียวนะครับแบบควบ สอง อันเลย ควบสอง cat อย่างง่ายดายนะครับแต่ว่าวันนี้นะครับทีมนี้จะมาเล่นกันก็คือทีม Rep of ไม่ใช่สิ <laughs> ไม่ไม่ได้เล็บนะครับความจริงมันก็มีอยู่แค่ประมาณหนึ่งสองสามสี่รวมเพื่อนด้วยนะแล้วก็อีก สาม ตัวมันคือ Miraculous Awakening ที่มี entrusted will นะครับผมอย่างที่บอกว่า entrusted will เนี่ยเป็น category ที่ โอเคนะ ตัวละครดีๆเยอะนะครับผมแล้วก็สามารถจัดเล่นได้แบบนี้เลยนะครับโหดมากๆ แต่ว่านะครับผมก็สามารถเล่นอันที่เป็น Bond of Master and Disciple สาม ตัว แล้วก็เอ่อ entrusted will สาม ตัวได้เหมือนกันด้วยทีมนี้นะครับผมก็น่าสนใจดีเหมือนกันนะ ก็คือทีม Future นั่นแหละนะฮะ มันก็มีตัวละครที่ดีขึ้นมาเยอะแล้วนะครับ ทั้งตัวนี้ก็ดูดีขึ้นเยอะนะ พอมีเพื่อนมาช่วยนะครับ มันก็น่าพาลงไปเล่นในด่านอะไรยาวๆบ้างๆนะ เอาไปเล่นอะไรได้บ้างอยู่นะ แต่ว่าเราจะมาเล่นทีมนี้นะครับผมจัดไปเลยนะครับ เพราะว่าจะได้เล่น goku ui หก ปีของเรานะครับ ให้มันคุ้มค่ากับราคาที่จ่ายไปนะฮะ <laughs> แต่ว่า rotation ออกมาแบบนี้นะครับ ไม่เป็นไรนะครับ คือยังไงความจริงผมก็กะให้โกคูมันเป็นตำแหน่ง สาม อยู่แล้วนะฮะ คือยืนแบบเป็นตัวรองอะนะ ไม่ได้เป็นเน้นตัวหลักอะไรมากนะฮะ โอเค เจ้าเต่านะครับ เพิ่ม defense ไปนะครับ โอคูจะยิงไม่ตายไม่ยิงก็ whatever นะฮะ <laughs> ตามสบายนะครับ ไม่ซีเรียสนะครับ ไม่ได้อะไรอยู่แล้วนะครับ โอเค มาถึงโดนไม้ตายก่อนเลย ไม่ไม่แรงนะครับ ความจริงด่านนี้เหมือนกับไม่ยากปะเราพยายามให้มันเร็วไหมเออแต่ว่าด้วยตัวตัวละครที่มันโผล่มาใน rotation เนี่ยค่อนข้างแย่นะครับ ถ้าเกิดว่าเราจะ speedrun จริงๆเนี่ยควรจะรีใหม่นะควรจะรีเข้าใหม่นะเออพอเล่นฝืนไปแบบนี้นี่ดูท่าทางจะใช้เวลานานนะครับกว่าจะจัด rotation ให้มันเข้าที่เข้าทางได้นะครับ ต้องลากโกฮังมา rotation นี้หรือเปล่า โอเคโกฮังโผล่มาใน rotation ถัดไปพอดีนะเออจะได้เจ็ดลิงก์กับเจ้าโกคูตัวนี้นะครับ ยืนเท่ๆไป ทีมนี้เหมือนกับมี support ตัวเดียวนะครับ ก็คือผู้เฒ่าเต่า จริงๆตำแหน่ง สาม ก็โกคูนี่แหละ support นะครับ นี่คลีอีกแล้วนะ <laughs> ตัวสายเอ่อ speedrun ที่แท้ true นะ ปล่อยปกไป ลิงเลิงไม่ต้องเอา เพื่อนเพื่อนไม่ต้องครบ โอเคนะครับ มาโกฮังโกคู ยู ไอ นะครับ แบบนี้ละกันนะครับ แล้วก็ลูกแก้วไม่ค่อยจะมีนะครับ เอาอันนี้ไป อ่ะไม่ต้องซีเรียสนะครับ แรกๆมาแบบนี้มาแบบนั้นนะครับผู้เต่าก็ support โกคูไปแล้วก็มี support memory เอ่อเซโนนะครับผม โกฮังก็ยังไม่ต้องทำอะไรมากนะครับ rotation มันยังไม่เข้าที่เข้าทาง โอเค ได้ตีสองครั้งก็ถือว่าโอเคละ อืม โลเวอร์ไป ยืนแทงไปนะครับ โดนไม้ตายแล้วไง ก็ไม่น่าเจ็บมาก โอเค เจ็บ เจ็บน้อยกว่าอีกเนี่ย <laughs> เออ เจ็บน้อยกว่าตัวที่แล้วโดนด่านที่แล้วอีกนะฮะ เออ stage สองเบากว่า goku ui โอเคนะครับ อืมได้เล่นแบบตัวนี้สักทีนะความจริงก็เอาสีแดงมาได้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าตัวนี้มันติด entrusted will นะครับ สีแดงไม่ติด entrusted will นะฮะ เพราะว่ามันไม่ได้แปลงเป็นหัวขาวนั่นเองนะ หัวขาวนี่คือแบบว่าเขาเรียกว่าอะไร ความมุ่งมั่นปณิธานถึงขีดสุดแล้วอะไรประมาณนี้นะฮะ โอเค โกฮังนะครับ ยืนตำแหน่งหน้าไป โกคูตัวนี้ก็ยิงท่าเล็กไปแล้วกันนะครับ เก็บ stack defense ต่อไป goku ui จะได้ไหมตายไม่ได้ก็เรื่องของมึง แต่ว่าจังหวะนี้ <laughs> โกฮังน่าจะตีไอ้โกคูตัวนี้ตายไปก่อน โกคูเด็ก ลาก่อยนะ ได้หนึ่ง defense หนึ่ง stack defense มา role นี้นะครับ role นี้ไม่ต้องการ stack defense นะ เออ แต่ว่าเราเอาตัวเพื่อนมายืนข้างกันแบบนี้ได้นะฮะ ก็ท่าเล็กๆไปนะครับ ไม่ต้องซีเรียสอะไร โกฮังก็ยิงได้ก็ยิงยิงไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะฮะ โดนสีม่วงตีแล้วไง <laughs> ผมไม่ค่อยไม่ค่อยแคร์นะครับ ตัวมันโหดนะครับ แต่ละตัวนี่มันระดับ top tier ของเกมนะฮะ เชื่อมั่นในความสามารถอยู่นะครับผม โกคูแล้วก็ ยู ไอ นี่สี่ล้านมันเก่งนะครับ เป็น stacker ที่ดีมากๆหนึ่งตัวนะครับ อีกทีให้ไม้ไม่มี โอเค โดนไม้ตายตรงนี้นะครับ ดูซิว่าจะโดนเบาไปอีกไหม จะโดนเจ็ดหมื่นอ่าหกหมื่นนะครับ โอเคอยู่สำหรับด่านแบบนี้นะ แต่โกฮังเขียวไม่โดนม่วงไม้ตายใส่ก็ถือว่าเป็นอะไรที่ดีแล้ว เร็วๆเร็วๆรีบๆจบ โอ้โห แม่งโกฮังไม่ตุยทองให้เลยเว้ย อย่างนี้เก็บ stack defense ยากไปอีกนะครับ มันถึก อ่ะ โกฮังท่าเล็กท่าเล็กท่าอะไรก็ได้ support ให้กับคาเมฮาเมฮาโกฮังไม่ต้องเยอะนะครับ ไม่ต้องแรงมาก เหลือให้โกคูตัวกลางเก็บ stack defense สักหนึ่งที โอเค เฮ้ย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 โอเคโอเค ขอบคุณที่รีเลือด <laughs> thank you for รีเลือด แต่ว่าเกือบไม่ทัน โกคูนี่หกล้านไปแล้ว มี support ด้วยนั่นเองนะครับเลยแรงนะฮะ ลิงก์ก็เต็มด้วยอีกต่างหากปาบเข้าไป <laughs> ได้หนึ่ง stack defense ก็ถือว่าโอเคแหละอึ๊บ มาครับ role นี้ โอเค ชิวๆนะครับ เราเก็บตัวเราไว้นะครับตัวเพื่อนออกไปนะครับกว่าจะได้ rotation สักทีนะครับ ก็แบบนี้แบบนี้ ก็แบบนี้ละกันนะครับ ไม่รีบไม่ร้อนนะครับ หลบหน่อยเออสามล้านนะครับ ชิวๆ damage เริ่มจะดูแบบว่าสำหรับยุคนี้นะครับ จะ critical ยังไงก็แล้วแต่นะครับผม ถ้าแบบนะ <laughs> ต้องเริ่มดูจะเป็นตัวตำแหน่งสามไปแล้วนะครับ เออสำหรับ goku ui หกปีเรานะฮะ แต่ก็เป็นตำแหน่งสามที่คลาสสิกนะครับ ได้อยู่ เออ เอ้ย แบบนี้แหละนะครับ สวยงามนะ โอ้โห ชอบเลยนะ เก็บสอง stack แล้วก็รีบผ่าน turn นี้ไปได้ครับ จัดการได้เลยนะครับ โกหังสีเหลืองแล้วไงนะฮะ เจอ critical ทะลุเข้าไป โอ้โห มา rotation นี้นะครับ สวยงามอีกแล้ว แต่ละจังหวะ step นี่มันได้เหลือเกิน เก็บแรงหน่อยนะครับ เอานี้ไปสี่ลูก อืม ไอ้ท่าเล็กสีเขียวข้างหลังก็น่าระวังนิดนึงนะ โกคูสอง stack defense นะครับ น่าจะเหลือเฟือแล้วนะครับ ต่อไปก็เน้น damage ได้ละ ต่อว่าจะ speedrun นะไปมามานั่งเก็บ stack defense เพื่อ <laughs> รีบตีรีบผ่านน่าจะดีกว่า อืม เพื่อความปลอดภัย เราเจออะไรวะด่านนี้มันเดี๋ยวมีท่านวิสแล้วก็ท่านบิวอีกใช่ไหมเออเราเราอาจารย์ทั้งหลายนะเออ Bond of Master นะ มีแต่ Master และ Disciple นี่ไปด่านสุดท้ายเลยนะ เออแต่เฮ้ยแต่ว่านับว่าท่านบิวเป็น master ของโกคูกับเบจิต้าก็ได้อยู่นะ โดยเฉพาะเบจิต้านะครับ สืบทอดปณิธานเทพทำลายล้างไปแล้วฮะไคชิน ร่างฮะไคชิน อือหือโกฮังนี่มีสอง defense ให้ถือว่าโอเค แบบนี้ก็ปลอดภัย แต่ว่ามันไม่ยิงนะฮะ โอเคนะครับ มา rotation นี้โกคูท่าใหญ่ไปเลย มาครับ อ้าวไป เจ้าเต่าสีเหลืองอยู่แล้วชิวๆ เฮ้ย ทำไมไม่ให้ goku ui ม่วงเก็บ stack โกคูไอ้โกฮังเลยมันจะตายอยู่แล้วแต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไร defense เยอะละ รีบยิงรีบผ่านดีกว่านะครับ ได้เวลาละ ได้เวลาที่เราจะไปแล้วนะ ไปแบบยาวๆ เร็วๆ รัวๆ สีม่วงโดนตีก่อนนะ มาจัดเต็ม damage เลย defense น่าจะมหาศาลยังสามแสนเจ็ดแล้ว โอเค ไปยาวๆได้แล้วนะฮะ แต่ไปหกลูก ยังไงก็ได้สองไม้ตายอยู่แล้วนะครับ เพิ่ม attack หนึ่งครั้ง เพิ่ม defense อีกหนึ่งครั้ง ท่าใหญ่มาแล้ว ติด cri เป็นหนึ่ง ท่าเล็กอีก ติด cri อีกหนึ่ง ติดไหม ยาวมากเลยนะท่าโคตรยาว โอ้ยสอง cri ก็จะตายอยู่แล้วนะ มีทีที่สามอีก โหดไปไหน เอาไปตายจากครั้งนะ แต่ไม่น่าเข้านะครับ defense โกคูไปสี่แสนแล้วมั้ง เออ โดนโลเวแท็กนะครับ ชิว โกฮัง ติดคลิอีกนะ <laughs> สวย สวยนะแบบนี้แหละ defense ก็สูงส่ง โจมตีก็สุดแกร่ง โอ้ยสีแดงท่านวิสนะครับจับหลบก่อน ม่วงไปเต็มๆเจ็บนี้โกฮังได้กี่ลูกสี่ลูกไม่เป็นไร ไม่ซีนะครับโกฮังนี่ความจริงน่าจะเปลี่ยนเป็นตัวอื่นมากกว่าที่มัน support ได้นะ อืมแต่ว่า สำหรับ ตัวมันเองแล้ว damage ก็ทำได้แทงก็โอเคอยู่นะฮะฉะนั้นก็เล่นได้แหละ วิสโดนไหมโอ้โหสองทีเต็มๆนะครับหรือว่าจะสามทีแล้วเคลียร์วิสไปเลยก็จะดีมากๆนะ ติด cri เต็มๆอืมแล้วก็ทีนึงไหมโอ้โหน่าเสียดายนะ แต่ก็ลดเลือดไปเกินครึ่งหลอดแล้วนะครับ แล้วก็ไม่หลบ แล้วก็ ยู ไอ ตอนนี้สี่ล้านห้าแล้ว ติดคลิกไหม ไม่ติดมีเบิ้ลไหมเบิ้ลธรรมดานะครับ โอเคมาลุ้นโกฮังจะโดนท่านวิสดีดกระโหลกตายห่าหรือเปล่านะครับเลือดหกแสน ไม่น่าหรอก อย่างมากก็สองแสน ติดคริ แต่ทีเดียวนะครับ โดนธรรมดาเบาๆ คาเคกระโหลกจะมาไหมไม่มานะครับ โอเค ดาวเต่าแต่ผมว่าไม่ถึงไม่น่าถึงดาวเต่านะครับ น่าจะจัดการเสร็จตั้งแต่โกคูเนี่ยแหละนะฮะ ดาวเต่าอู้ติดดกคันโหมดด้วยน่าเสียดายนะไม่น่าเก็บลูกแก้วไปเลยมาแล้วโดนเคกกระโหลก ชะโงกดูเงา เปื้องเข้าไปซิล เฮ้ยซิลว่ะแต่ไม่ ไม่น่ารอดนะโกฮังยิงอยู่ดีโกฮังรับโอ้โกฮังไม่ได้ยิง สวยนะครับเพราะว่าโดนซีลไงเลยโดน แบบนี้ก็ตัดดกคันโหมดไปได้ติดคริตายโอเคได้ยิงดกคันโหมดรอบถัดไปท่านบิวตายหาน <laughs> สมควรนี่จะ no item run อยู่แล้วครับด่านนี้นะครับแถมเป็นสีสีเขียวด้วยนะเออเอาสีม่วงมายิงนะแต่ว่าท่าเล็กปะเนี่ย น่าเป็นท่าเล็กนะน่าเสียดาย อ่าไม่เป็นไรยิงไป ยังไงก็โอกาสคลีเยอะ นะฮะอ่าหกลูก หลบท่านบิวได้ปะเนี่ยหลบไม่ได้ตายห่าฮาเลยเนี่ย ยิงตามนี้แหละ อืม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  มา ปรากฏตายตรงท่านบิวโดนท่านบิวยิงแต่เลือดหกแสนไม่น่าหรอก โดนไม้ตายมากก็ให้สี่แสนเลยอะ ให้ให้จ่ายให้เต็มที่ให้สี่แสนเลย ไหวอยู่ ติดคริ <laughs> สวยงามแล้วก็ทีนึงอีกติดคริอีกสีเขียวแล้วไงครับ ทำอะไรไม่ได้แล้วครับ ยู ไอ ยู ไอ ทั้งที นี่แน่ หลบได้อยู่โหหลบได้นี่ชิวเลยนะ อ้าวอ้าว โอ้ยโลบโอเค โอเคแหมเกือบเสียชื่อนะไม่เกือบเกือบสร้างชื่อ <laughs> เกือบสร้างชื่อ again <laughs> รอดไปได้นะครับ เอาตัวมุดหลบมาได้โอ้ไม่น่าเชื่อ ใจนี่รออยู่แล้วนะครับอ้าแขนรับ สามล้านห้า เสียดายนะไม่ได้จบใน turn เดียวนะครับ damage ไม่พอ ติด cri ก็แล้วอะไรก็แล้วนะครับแต่ยังไม่พอมันไม่พอจริงๆครับต้องไม้ตายสามทีนะในสล็อตแรก ถึงจะพอนะทุกคนเบิ้ลหมดอะพอ อ่ะมาจบปิดท้ายนะครับปิดท้ายด้วยโกคูครับ <laughs> เวอร์ไวนะครับตามนั้น โกฮังโกฮังเขียวนี่ไม่ได้ทำอะไรเลยนะเออ ยิงก็ไม่ได้ยิงท่าใหญ่ด้วยซ้ำนะครับลูกแก้วไม่เหลือเพื่อนเก็บหมดแล้วนะครับ ชาวบ้านก็ใช้กันหมดแล้วด่านนี้ค่อนข้างง่ายนะเป็น Infinite ที่ง่ายที่สุดแล้วตั้งแต่เล่นมาหรือเปล่าวะ หรือว่าตัวมัน โอ พี ไปแล้ววะหรือ Infinite ปกติก็โคตรง่ายอยู่แล้ว <laughs> เสือกไม่ตายด้วยโดยหนึ่งทีไปแถมแถม ป๊าบ เรียบร้อยนะครับจบอย่างง่ายดายโคตรๆทีมแม่ง โอ พี เกินไปดู mission นะครับ entrusted will นะครับต้องติดนะครับสามตัวนะครับแต่เราใช้ไปเยอะนะครับในทีมนี้มีตั้งเลยกี่ตัวสี่ตัวห้าตัว เออ อ่าจบเร็วขึ้นนะครับแล้วก็เรียบร้อยนะครับสาม mission completed กดรับซะ อ่าโอเคมี mission อะไรไม่รู้โผล่มาอีกอันหนึ่งด้วยนะโอเคนะครับผมและนี่ก็คือ Infinite Dragon Ball History นะครับใน ทีม Entrusted Will นะครับผมก็หกปีก็ยังร้ายกาจอยู่นะครับแต่ว่า Worldwide ร้ายกาจกว่านะครับ <laughs> ดูเจ็ดปีของ เจ พี ตอนนี้ไว้เดี๋ยว Worldwide แม่งออกมาร้ายกาจกว่าเจ็ดปีเจ็ดปีโคตรโกงแล้ว Worldwide น่าจะโกงกว่าเพราะฉะนั้นก็นะครับผม <laughs> เป็นอย่างนี้แหละครับตามสไตล์เกมกาชานะครับแต่ว่าก็รู้กันนะว่าเจ็ดปีเนี่ยคือไปเก่งโคตรแล้วเดี๋ยวโห Worldwide ปีนี้น่าจะโคตรโหดมากๆแน่นอนนะครับผมโอเคนะผมและนี่คือ Infinite นะครับเอ่อประมาณนี้แล้วกันนะครับใครใช้ทีมอะไรก็คอมเมนต์บอกกันได้นะครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆแล้วก็ live stream ก่อนใครนะครับสำหรับนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนพบกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับ